ไปเล่นสงกรานต์รู้สึกไม่ปลอดภัย ขายทุเรียนวันนี้ก็ขายทุเรียน ขายทุเรียนวันนี้ก็ขายทุเรียนเดี๋ยวขายทุเรียนค่ะ สาวๆแต่งตัวไม่โป๊ก็โดนจับคนมันเยอะใช่มันคือการลวนลาม คุณอย่าไปพอใจที่จะให้คนอื่นมาลวนลามคุณนะ ดิฉันรู้สึกว่ามันคือการลวนลามอ่ะ มันคือการลวนลาม เนี่ยแค่เอามือมาป้ายหน้าจับแก้มอะไรอย่างเงี้ยถ้าสำหรับผู้หญิงอ่ะดิฉันรู้สึกว่ายังไงมันก็คือการลวนลาม มันอาศัยความเทศกาลในการลวนลามอาศัยคำว่าเทศกาลในการลวนลาม บางทีก็ปะหน้าไม่พอปะลงมาอะไรอย่างเงี้ยอาศัยจังหวะมันลวนลาม อย่าไปเห็นดีอย่าไปเห็นดีเห็นงามกับการที่เราถูกลวนลามนะคะ มันไม่ใช่เรื่องดีหรอกมันไม่ใช่เรื่องดีค่ะ นั่งดูไลฟ์คุณแพรรี่อยู่ตรงสระเลี้ยงปลาหน้าบ้านค่ะพี่สุ หนูก็ทำบ่อปลาเหมือนกันหนูก็ทำบ่อปลาเหมือนกัน เดี๋ยวไว้ต่อไปถ้าไปอยู่บ้านหลังนู้นแล้วก็จะได้เห็นมุมไลฟ์สดแบบธรรมชาติธรรมชาติบ้างเดี๋ยวทำศาลาริมบ่อริมอะไร เอ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวทุเรียนเหลืออีกกี่ตะกร้าวะ งั้นจะได้ไปไลฟ์ขายทุเรียนก่อนเดี๋ยวดูก่อนนะคะทุเรียนเหลืออีกกี่ตะกร้า 1 2 3 4 5 6 6ตะกร้า6ตะกร้า คืนนี้ได้อาจจะไลฟ์ทุเรียนเยอะหน่อย เป็ดน่ารัก ยายมาเลยปุ้ยยายมาแล้วมั้งลูก สนใจทักแชทได้นะคะ แม่ไปข้างนอกมา ทุกคนไปอุดหนุนทุเรียนทอดหน่อยตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์ ตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์ค่ะ ตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์นะคะ เคชินจัง เคชินจังค่ะ เคชินจัง สั่งถุงใหญ่ไปแล้วขอบคุณค่ะพี่สุขอบคุณค่ะ พี่สุขอบคุณนะคะ แป๊บนึงนะคะ ขอโพสต์อันนี้เรียกยอดวิวสักหน่อยก่อน เห็นลูกค้าได้ทานทุเรียนอร่อยแม่ค้าก็ดีใจค่ะ เถียงกับอาจารย์เบียร์เรื่องพุทโธ ทำไมคะเถียงกันทำไม พุทโธมีปัญหาอะไรคะ พุทโธมีปัญหาอะไรคะ เอาเลยเอาเลยปุ้ยเอาเลย ปุ้ยเอาเลย ปุ้ยหายายเลยเร็ว เร็ว เออ
เธอไม่ยอมเอาไอ้นั่นรองหม้อและผ้าเธอก็เลอะหมด
ไม่เป็นไรของใช้งานมานี่แล้ว
ของใช้งานแล้วมันเปียกมันชื้นมันอับ
โบยมานี่แล้วมาหาแม่หาแม่โอ้นี่มาหาแม่ที่ แล้วหายายแล้วมันก็ไปหายายทำไมอ่ะ
มายายอุ้มหันหลังหันหลังหันหลังมาหันหลังให้ยายหันหลัง
ปุยปุย บอกว่าพุทโธไม่ได้เลยเถียงกัน คนเขายึดพุทธวจนะบอกใช้พุทโธไม่ได้ มันเป็นอุบายเป็นอุบายการเข้าถึงความสงบมันได้หมดแหละคุณจะบริกรรมอะไรยังไงเพื่อให้จิตมันสงบอ่ะ ให้จิตมันสงบอ่ะ คำถามคือมันก็ต้องเอาคนที่ปฏิบัติอ่ะ มาคุยกัน ว่า ถ้าปฏิบัติแบบนี้แล้วผลมันเป็นแบบนี้วิธีการมันอันนี้มันเป็นแค่เรื่องของวิธีการวิธีการมันอาจจะต่างกัน วิธีการมันอาจจะต่างกันแต่ถ้าโดยที่สุดท้ายแล้วจุดหมายปลายทางมันคืออันเดียวกันนั่นคือการเข้าถึงจิตมันเข้าถึงความสงบ ภาษาพระท่านใช้คำว่าเอกัคคตาความมีอารมณ์เดียวเป็นเลิศ ความมีอารมณ์เดียวเป็นเลิศได้หมด ได้หมด มันเป็นอุบายวิธี มันเป็นอุบายวิธี เอ้ย มานั่งเถียงกันให้น้ำลายยืดทำไม <laughs> มันเป็นอุบายวิธีค่ะ นะ ไม่ค่อยจะตื่นนะ โอ้ยขอบคุณนะคะ เนาะไม่ค่อยจะตื่นเนาะมันเรื่องก็ไม่น่าจะเถียงกันก็ไปเถียงกัน ทุกคนไปกดนี้ดีกว่าไปอันนี้ที่ไม่ต้องเถียงกันแน่นอนเลยก็คือทุเรียนทอดไปทุเรียนทอดอยู่หน้าโปรไฟล์ไปกดสั่งทุเรียนทอดหน้าโปรไฟล์เลยอันนี้ไม่ต้องเถียงกัน ไป สนใจทักแชทได้นะคะ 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 เนาะงง สนใจทักแชทได้นะคะ <laughs> เด็กบอกอาจารย์คึกฤทธิ์ไม่ได้สอนว่าพุทโธ เราจำเป็นต้องมีอาจารย์แค่คนเดียวเหรอ หมายถึงว่าเราจำเป็นต้องมีอาจารย์แค่คนเดียวไหมมันก็ไม่จำเป็นนะ มันไม่จำเป็น ในขณะเดียวกันโอเคเราฟังสายพุทธวจนะใช่ไหมศรัทธาพระอาจารย์คึกฤทธิ์แต่ในขณะเดียวกันเราอาจจะศรัทธาครูบาอาจารย์บางรูปที่ท่านเป็นสายวัดป่าด้วยอะไรด้วยก็ได้ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ไม่ได้เลยเหรอ ฉันก็งงเหมือนกันนะ เหรอ ก็ต้องเถียงกันแหละเถียงกันคอเป็นเอ็นไป เถียงกันคอเป็นเอ็นไป ก็เถียงกันต่อไปค่ะ เถียงกันให้คอเป็นเอ็นไปเลย <laughs> เถียงกันให้เถียงกันให้คอเป็นเอ็นไปเลย เถียงกันให้คอเป็นเอ็นไปเลย ปึ๊บ ปิดอันนี้ก่อน เถียงกันให้คอเป็นเอ็นไปเลยค่ะ อ๋อแค่ตั้งคำถามเหรอโอเคตั้งกันไปแล้วกันนะได้ข้อสรุปยังไงมาบอกดิฉันด้วยแล้วกัน <laughs> ดิฉันจะรอฟังได้ข้อสรุปยังไงอย่าลืมแจ้งด้วยนะคะขอบคุณที่แจ้งให้ทราบ นะคะ ได้ข้อสรุปยังไงแจ้งด้วยแล้วกันนะคะ ดิฉันจะรอฟัง <laughs> เนี่ยนอนแล้วเนี่ยนอนแล้วเนี่ยนอนแล้ว ตุ๊กตาสวยมาก ขอบคุณพี่ป๊อกกี้ค่ะ ทุกคนอย่าลืมไปสั่งทุเรียนทอดหน้าโปรไฟล์นะ มีแม่บ้านค่ะ มีแม่บ้าน พวกหล่อนเนี่ยเวลามีขยะอยู่ในบ้านนี่ไม่ซีเรียสนะเวลาเห็นดิฉันของเยอะไอ้ทำความสะอาดยังไงไม่กลัวฝุ่นเหรอมึงควรกลัวความสกปรกจากตัวพวกมึงก่อนที่จะมากลัวของในบ้านกูค่ะ ของบ้านพวกมึงขยงขยะกินกันบางทีก็ไม่ล้างจานเจอถ้วยเธออยู่ในตู้เย็น เสื้อผงเสื้อผ้า กองกองโยนโยน มึงควรไปซีเรียสกับของพวกนั้นค่ะ มึงไม่ต้องมาซีเรียสกับของบ้านกูหรอกของบ้านกูเป็นระเบียบทุกชิ้น ของเยอะแต่เป็นระเบียบ นี่เดี๋ยวให้ดู ของเยอะแต่เป็นระเบียบค่ะ ไม่มีสกปรก มีแม่บ้าน ป้าเช็ดทุกวัน ป้าเช็ดทุกวัน อันนี้มันจะไปสกปรกยังไงมันอยู่ในตู้มันจะสกปรกไงคะมันอยู่ในตู้ฝุ่นมันจะไปเข้าไง นี่เครื่องฟอกก็มี ไม่ต้องกลัวเรื่องฝุ่นค่ะเครื่องฟอกแอมเวย์ถ้าเครื่องฟอกแอมเวย์ใช้ไม่ดีจะไปใช้เครื่องฟอกอะไรอีกล่ะ นะเครื่องฟอกแอมเวย์นะ กรองฝุ่นอย่างดีภูมิแพ้ไม่ได้กินหรอก ใช่ สะอาดนี่ ไม่มี เช็ดตลอด อันนี้จะเอามาเป็นแบบ อันนี้ที่แรกจะเอามาเป็นแบบ อะไรนะจะเอามาเป็นแบบโต๊ะนั่งทำงานแล้วก็ไม่ได้นั่งก็กลายเป็นโต๊ะโชว์ไปหมดมีแต่ของโชว์ นี่ปรริญญาเก้า นี่ปรริญญาเก้านาคหลวง ค่าไฟหมดไม่เยอะไม่ได้เปิดทั้งวันถ้าปกติถ้าไม่ร้อนน่ะไม่ได้เปิดแอร์อยู่ในบ้านนะทุกคนจะเห็นนะดิฉันจะไปนั่งไลฟ์หน้าบ้าน ถ้าอากาศดีๆดิฉันไม่ได้เปิดแอร์หรอก ดิฉันก็จะเปิดแค่วันไหนอากาศร้อนมากแล้วก็ ถ้าไม่ได้ขายทุเรียนหรือไม่ได้อะไรก็จะอยู่ในบ้านแต่วันนี้แดดดีดูแดดดิ วันนี้แดดดี วันนี้แดดดีมาก วันนี้แดดดีก็เลยแบบ แดดดีคือแดดร้อนก็เลยอยู่ในบ้านค่ะปกติดิฉันจะนั่งไลฟ์ตรงนี้ค่ะนี่ปกติจะนั่งไลฟ์ตรงนี้หน้าบ้าน จะไลฟ์ได้ก็ประมาณช่วงเย็นๆค่ะให้แดดมันร่มก่อนดิฉันก็จะมานั่งไลฟ์หน้าบ้าน มันก็ เลยจะ มีต้นไม้ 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 กลางคืนก็วิ่งตรงนี้กลางคืนก็วิ่งตรงนี้5 ทุ่ม 5 ทุ่มบางทีก็เที่ยงคืนแล้วแต่ขายทุเรียนเสร็จ โอนเงินให้ลูกน้องก็จะมาไลฟ์แป๊บนึงนะคะเช็ดก่อน บ้านสะอาดของเยอะแต่บ้านสะอาดนะบ้านไม่สกปรก บ้านสะอาดไม่สกปรก นี่แต่ของไอ้ปุ้ยแหละ ของไอ้ปุ้ยแหละสกปรกอ่ะปุ้ยอ่ะ บ้านใหม่จากบ้านนี้ เดี๋ยวไปดูก่อนนะพนักงานทำอะไรกันบ้างอ่ะเดี๋ยวพาไปดูพนักงานไป500 เมตรค่ะเดินไป500 เมตรดูแดดสิทุกคน แดดฉ่ำอะไรฉ่ำเนี่ยต้นไม้ก็ฉ่ำ ตายบ้างไม่ตายบ้างแล้วแต่ ให้แม่จ้อมาดูงาน ยากค่ะคนละเวอร์ชั่น แค่ขนาดไซส์บ้านก็ต่างกันแล้ว พนักงานไปไหนหมดวะฝน
ค่ะแพ็คทุเรียนทอดอยู่ค่ะ
ทุเรียนทอดเหรอ แล้วเธอก็ขายไม่หมดสักทีเนี่ยเหลือแค่4 เข่ง5 เข่งเนี่ย ฮะ
กำลังขายอยู่ค่ะ ชื่ออะไรนะเพื่อน
นะ
ชื่ออะไรนะ
BAAN
อันนี้น้องน้ำฝนนะคะ
BAAN โอเคเห็นแล้วสองลูก
น้องน้ำฝนคนไม่สวย
อุ้ยแหละ
น้อง
แรงมาก
ธนาคารบอสหักไปคนละ
ไป
จ้า
จ้า
ทำไม
ต่อยกันน้ำฝนนิ้วหักเลย
จริงเหรอ
น้ำฝนดึงก้านิ้วหักเลยบอส
บ้า
อ้าว
ไม่ใช่อ่ะ
อันนี้เรื่องจริงบอสรู้ป่ะ
ไปทำยังไงนิ้วหักอ่ะ แหละ
ไม่ได้ขาย
เฮ้ยยังแค่หัก ยังแค่หัก
นี่ ทุเรียน อันนี้ก็จะช่างขายแบบนี้
แล้วก็มียายู
นี่ช่างขายแบบนี้เลยทุกคน หมอนทองค่ะหมอนทองเนื้อหนึ่งจันทบุรี อันนู้นทุเรียนทอดออเดอร์แน่นมากทุเรียนทอดออเดอร์แน่นมาก วันนี้สั่งมาอีก20 ถุงเขามาส่งยัง
อะไรเหรอ
ทุเรียนทอด
นี่ไงแพ็คจะหมดแล้วเนี่ย17 ถุง
โอเค ทุเรียนทอดสั่งเท่าไหร่ก็มาเอามาไม่พอ
แล้วกล้ากลับมายังอ่ะ
บับเบิ้ล อันนี้มีเจ้าของหมดแล้วใช่ไหม เนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้ลูกค้าก็จะสั่งแบบนี้แล้วก็ส่ง ก็จะติดป้ายติดชื่อไป เดี๋ยวตอนเย็นจะคึกคืนหน่อยค่ะเพราะว่าทุเรียนมาลงช่วงเย็นๆทุเรียนจะมาลงช่วงเย็นๆช่วงนี้ก็เด็กๆก็ จอยๆไปกันก่อน อันนี้กล่อง ดูดิขายเยอะหรือเปล่าดูสิ ดูดิขายเยอะหรือเปล่าดูเอาดิฉันขายทุเรียนนะตอนทำงานนี่ไม่มาดูเลยตอนรวยแล้วก็มาแบบทำไมรวยจัง บวชมาหลายปีสินะถึงรวย นี่ อ่ะดูจากกล่องก่อน ดูจากกล่องใส่ทุเรียนก่อนอ่ะไม่รวยยังไง นี่ดู bubble ดู bubble ห่อทุเรียนเนี่ยอ่ะ
เอาใครก่อน
นี่
ไออุ่นแป๊บนึงนะ
คุณคิดว่าขายทุเรียนขนาดเนี้ย คุณคิดว่าขายทุเรียนขนาดเนี้ย
ไออุ่นขอ
ดิฉันไม่ควรที่จะรวยเลยเหรอ ดิฉันไม่สมควรที่จะรวยเลยเหรอดิฉันขายทุเรียนเยอะขนาดเนี้ย ต้องไปบ้านฟ้านะคะพี่ ต้องไปบ้านฟ้านะคะชาไทยหวานน้อย แล้วก็ปลาอินทรีอ่ะบอกเลยนะปลาอินทรีต่อไปนะใน TikTok ไม่ต้องกิน เกลียดมากเลยอีพวกลูกค้านะสันดานไม่ดี บอกว่าได้ปลาไปถ้าสินค้าเสียหายอะไรอ่ะให้แจ้งเราเคลมให้อะไรให้ โอ้โห อันนี้ไม่เคลมไม่อะไรโหรีวิว อย่างนั้นอย่างนู้นมึงไม่ต้องแดกค่ะต่อไปมึงไม่ต้องมาถามหาปลาอินทรีกูนะคะไปทำแดกเอาเอง ไม่ต้องเลยค่ะ มึงก็แจ้งเคลมก่อนสิถ้าร้านไม่เคลมให้ไม่รับผิดชอบมึงจะรีวิวจะด่ากูไม่ว่าสักคำเลย เอามารีวิว ไม่ต้องแดก ไม่ต้องได้แดกของร้านกูเลยค่ะ ไม่ต้องมาถามหาไม่ต้องแดก
ใจเย็นๆค่ะ
จริงๆก็ดูมันรีวิวสิ มันรีวิวอ่ะ ไปดูดิที่ตะกร้าเราบินไปครั้งที่แล้วก็เพราะอีปลาอินทรีนี่แหละ บอกว่าเอ้ย ไม่ใช่บอกว่า สินค้ามีปัญหาให้แจ้งเคลมปลาบางทีมันขนส่งนะมันกระแทก ขนส่งอ่ะมันกระทงกระแทกกระเทอะกระทากอะไรอย่างเงี้ย เสียหายให้แจ้งเราเคลมให้หมดเลยสโลแกนร้านดิฉันคือถ้าซื้อสินค้าต้องได้กินถ้าไม่ได้กินดิฉันรับผิดชอบให้ไม่ว่าปลาหรือทุเรียนซื้อไปเสียหายรับผิดชอบทุกกรณี ปลาซื้อไปกินไม่ได้รับผิดชอบ 100% ทุกกรณี โอ้อันนี้ไม่ อะไรนะ ไม่เคลมไม่อะไรอยากจะรีวิวไงอยากจะรีวิวร้านเราให้มันแบบนู่นนี่นั่นไง กูพูดแบบนี้แหละไม่ต้องแดก มึงจะมาบอกว่ากูพูดแรงทำไม แม่ค้าลูกค้าไม่ใช่ลูกกูค่ะ กูเป็นแม่ค้าไม่ใช่แม่มึง มึงจ่ายตังค์ให้กูกูก็ให้ของดีมึงกินนะกูไม่ได้ขอเงินมึงฟรีๆที่ไหนล่ะ กูไม่ได้เอาเงินมึงฟรีๆที่ไหนล่ะ ถ้ากูเป็นขอทานขอเงินมึงก่อน กูไม่ใช่ขอทาน กูเป็นแม่ค้าค่ะ ไม่ใช่ขอทาน ไม่ได้ได้เงินมึงมาฟรีๆค่ะ ขายของให้มึงกินค่ะ แล้วก็รับผิดชอบทุกกรณี ไม่ใช่เป็นแม่ค้าที่ไม่มีความรับผิดชอบ รับผิดชอบทุกกรณีเลย โดยเฉพาะปลาอินทรีเนี่ยสโลแกนคือลูกค้าเสียตังค์ต้องได้กินของ ถ้าไม่ได้กินของรับผิดชอบ